เจ้า มาฟังเอาพระเรียงความสุนทรว่าแม่ใหญ่เอ๋ยสุตศาสตร์เสียงแก่เป็นแลเทศนา นี่ทั้งก่อนบ่อาลาพมสิกันบาดินจู ว่าทาสินกำลัง ลูดเล่งขบวนวันนี้ มหาเพียมผู้เขียนเรื่องกำลังเฮียงลำดับนี้ โอ้ยเจ้าว่าลานผู้ใส่เสียงก็กำลังสิอ่อนให้ฟังถอนเมกังโยมนะ ขอให้ฟังไปให้มันมนนะอย่าสิจมนอนน้ำเสียง ฟังสำเนียงกะทิก่อนก่อนสิดีมันไป นาน บัดนี้จะถึงบ้านยายพาเลี้ยอยู่วัดป่า ไปจำศีลภาวนาตามภาษาพวกผู้เฒ่าเจ้าบ้านบ่อันเป็น ดัวว่าบางวัง บ่ค่อยมันก็คือเขาเท่าสิ70 ปีเพิ่งสิมีรถสามครั้ง บ่แม่นหยังดอกมันโยงดอกลุงรังเป็นตานายยากน้ำเท่าผู้ใจ พระกายันสักใส่สิวางไว้กะบอก นะ หลานสองคนกะขี้ดื้อได้ให้จมล้มสิจากยากอีหลีได้ยอมรับเสียกะสนดอกคนอ่อนเนี่ย วีจากหลานแล้วยังบอนส่วนบอนอยู่กลางทุ่งเลี้ยงจะจิตแปดดงก็ยังยุ่งอยู่ยังปีแม่ใหญ่เอ้ย ในมือนี้ใครแน่ได้เศร้าหยุดเป็นวันศีลวันพุธได้หยุดจำศีลยัง แต่ก็ยังบ่ลืมบ้านเงินสร้างหลานและลูกผิดหรือถูกกะสั่งแล้วเป็นเทวาอีหลี จะเป็นอย่างดอกมือนี้ปวดหัวเข่าแขนขา หนังตายานลงเขียดขีดจากนอนตั้งมืดมือ ข่อยเป็นหยังคือตั้งปวดแข้งปวดขาแห้งแต่ว่านี่ ผู้แท้ก็คือว่าเป็นป่านนี้ อันหนังท้องตึงแล้วหนังตามันย้อนบ่หลวงพ่อเพิ่นว่าให้นั่งภาวนานอนภาวนาข่อยนี่ข่อยอยากข่อยได้นอนภาวนาอยู่แม่อ่อน อันเพราะว่าข่อยหนังตาย้อนลงไปแห้งเฮ้ยมันฝนสิตกบุญมา เป็นจังเป็นนี่แม่จังได้ก็ต้องตกแทนแน่นอนในฝนนี่เด้อนี่ล่ะเพิ่นว่ากันพวกเฒ่าอย่างนอนว่าฝนสิตกคันเด็กน้อยขี้อย่างนอนละว่าเขาขี้ข้างพะนะ จังสิเป็นความจริงซ้ำใดมีไง โอ้ยแม่เอ้ยแม่คือจังฝนสิตกถึงเทลงทงตามอารมณ์ไปคอยมาเร็วกะกำจวนเนี่ยตอนนั้นมีแม่ไม่ม่วนลมพวนนะอิงขันหึงฟ้ากะนึกถึงตัง เตือนเสียงลงเปียง เสียงฝนลงดังโจนจนพอท่านดนกะรูลำปานฟ้าพังไว้หลอกเล่ลืมกะอึมเสียง จางว่าฟ้าแผดเปียงเสียงกาหึมดอกหึมฝนตกอยู่ดนดึงยิงแผ่นดินกะน้องน้ำเนี่ย โอ้เขียตามแถวนั้น ประสานเสียงกองสนั่นคือเสียงหันหาวจมน้ำซึกกระใจ นิ่งนวล ขั้นไปจับบอกว่าได้ของเงนั้นเหลือเฟือ เหลือเอา ไหลเอาเหลือได้เสี้ยวตัวยึงดักจางพังทอง พังฟองใส่คอยนั้นหิวเข่าเสพพาหาทางไปใจเอื้องอึงก่อนนะ โอ้เขียดเสี้ยวแต่ตึงตึงสอนโอ จางแม่นหลายเดียว โอ้ โอ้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  ป้าข่อยว่าละตัว คันแม่นข่อยเป็นกบอุตุนี่โอ้ยข่อยสิได้รางวัล ชมเชยแล้วสิได้ว่าที่หนึ่งต้นเขาบ่พูดนี่แม่ไงแต่ว่าตกอีข่อยว่าอีหลีได้ ปัดปัดปัดตกกับบ่ตกซื่อๆฟ้ากะเหลี่ยม ล่มกระตึงตึงเอากับพร้อมกันอันว่าเป็นหยังอันที่ข่อยสะอ่อนข่อยสะอ่อนอึงสะอ่อนเขียดสะอ่อนกบ ป้า ดฟ้าเหลี่ยมปานใดข้างเขาอยู่มากมากเต็มเดินวัดอยู่โอ้ตาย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  โอ้ยจังได๋จะได้กินสัวอึ่งนะฮะนี่คันแม่นไปจับสิได้หลายของเติบอยู่เด้บ้า บอกมาเลี้ยงอึ่งเลี้ยงสัวอึ่งมาหิวเข่าแห้งแต่น้อยทองห้องจอกจอกบาดดึงเอาโลปานนัดหมายกันไว้ได้ข่อยกระไดกับทองกระไดเนาะ อันทองนั้นนอนไปนอ โล โลเอ้ย โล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 
แม่นหยังแม่นเจ้าเป็นอีหยังเฒ่าพาลีแม่นได้คือมาเอิ้นข่อยแต่ ดึกดื่นเที่ยงคืนแท้มันบ่ทันได้แจ้งตัวเดี๋ยวนี้แหม
หลับไปหลับไป
เออข่อยก็นอนเสียงฝนอยู่นี่ล่ะ
นอนฟังเสียงฝนอยู่หันตี
เออแม่นผู้ใดสิทันได้หลับก็นอนฟังเสียงฝนอยู่
ว้ายอย่ามาเบิ่งอันนี้
เบิ่งหยัง
โอ้โอ้ยบ่มี แล้วเปิ้นสิได้ยินเฮา
แม่นหยัง เจ้ามีอีหยังมื้อนี้
ข่อยสะออนอึ่ง สะออน
เอา
อันฮ้องก็บ่ฮ้อง ฝนก็บ่ตก ซื่อๆ อึ่งแตกสวาบสวาบอยู่ข้างขาปาก โอ้ย
เฒ่าเอ้ย อย่าจะไปอึดสะออนนำอันคางกบคางเขียด นำเสียงอึ่ง ต้องให้ฟ้าวหลับฟ้าวนอน อันมันสิแจ้งบ่แฮงแล้วล่ะ
เออ แต่ว่าไปสิบ่อยากกินนำข่อยติละ หาข่อยได้เข้าไปเอาก็ได้ เดี๋ยวคือข่อยหิวข้าวสิได้โดน ข่อยหิวข้าวเด้เฒ่า
เอา หิวก็ส่วนหิวก็กินน้ำลงหลายๆ มันก็เซาหิวเท่านั้นล่ะเฒ่า
น้ำสิบ่ท่วมปอดข่อยติ
เอา
ให้ข่อยกินหลายๆ ก็หาน้ำท่วมปอดข่อย เจ้าสิพาข่อยตาย เจ้าสิบ่หามีใหม่ซะ
ก็บ่ล่ะ มันก็บ่ถึงกับท่วม เจ้าก็สิกินหลายปานนั้นแหมล่ะเนาะ
นี่ล่ะน้องเอ้ย พอได้ฟังผัวเว้ากะเซาไปมีเงียบ ว่าสิเสียบกะบ่ได้ ใจนั้นมันคง สูงกบเขียดผาแดงงวง ก้องสนั่นละงมเสียง เขียดปากเสียงเขียดจานา จึงดักเด้งให้เสียงฮ้อง เสียงเอื้องข้างหวนกอง เอื้องขานเอื้องตัวเสียงเอื้อง เอแอบกบเขียดตึงตำต้องต่อกระจาย โอ้ย สิอดได้บ่น้อมื้อนี้น้อ มันคือฮ้องล้วนอีหลีแท้น้อมื้อนี้น้อ มึงอย่ามาหลอกกับอีหลีเด้อ มื้อนี้กูสิขอลาศีลเด้อมื้อนี้เด้อ กูอดบ่ได้ โอ้ย หมู่บางทีสิพากันไปไต่ซ้ำบ่ทั้งสองคน เออ มานอนฟังเสียงฝนนี่บ่อยากลงมาจืน สิได้เกี่ยวขึ้นเขา ข้ามีไปเสพข้าวเบิ่งก่อนนะ บอกบางทีฟังเปล่าไปหาแต่ผ้าใส่เงย คิดแล้วเลยเราใหญ่ ข้างเข้าไปใส่เข้าพาโล แล้วจับขาค่อยปลุกลุกในนาสิจาตาน ไปสิไปในบ้านจากข้าวเดียวสิเต้า สิไปฟังนกไฟฟ้าเอา ให้นอนท่า สัวปาเดียวเลี้ยงโอ้ยนอ โล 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 โล
เอาแม่นอีหยังอีก ลุก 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 นั่งเอิ้นนี่ก็รอกกระเดียแท้
โอ้ย ขอ เจ้าอย่าทรมานลีเลยเถาะ
เนี่ย ข้อยสิทรมานเจ้าอีหยังล่ะบัดนี้
เดี๋ยวนี้นั่นหิวข้าวแลง ข่อยก็ยังพอทนได้อยู่ แต่ข่อยอยากกินซั่วอึ่งมื้อเช้า ใส่ยอดมะขามอ่อนนี่แหม เฮ็ดจั่งใดสิได้กิน คันข่อยบ่เข้าเมือ
อันเฒ่าพาลี เจ้าก็ยังคิดนำเสียงกบเสียงอึ่งบ่ทันได้แล้วติเดี๋ยวนี้
บักทิดกับอีนางมันสิพากันไปไต่ซ้ำบ่ บ่คือมันสิพากันนอนฟังเสียงฝนอยู่ พ่อเฒ่าเจ้าว่าเอา
อันกะซ่างมันเถาะเฒ่าอันนี้เอ้ย มื้ออื่นสิได้กินหยังกะซ่างมันเถาะ ให้มันมุ้มคืนนี้ซะก่อน ข่อยว่านั่นน่ะ ให้มุ้มคืนนี้ซะก่อน
ลีบ่มุ้มดอก
เอา
หิวข้าวก็หิว เดี๋ยวนี้เจ็บท้องเสียบ
อันบ่มุ้มเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
พ่อเฒ่า เอาจั่งซี้ซะเนาะ
เอาจั่งใดอีกล่ะบัดเนี่ย
ข่อยสิเข้าคืนเมือบ้านไปหาอัน ไปสืบเบิ่งข่าวอีนางกับบักทิดมันสิพากันไปไต่อึ่งบ่ คันหามันบ่ไปข่อยก็สิไป แต่ว่าก่อนสิไปน่ะข่อยก็สิฝากศีลไว้กับเจ้า อันเจ้าอย่าทรมานลีเด็ดขาด ลีนอนบ่ได้ เจ้าสิภาวนาปานใดก็ซ่าง หลวงพ่อบอกให้เจ้าภาวนา บอกว่ายุบหนอพองหนอ ยามข่อยนอนข่อยยังบ่ได้ว่าจั่งซั้นเด้
เจ้าว่าจั่งใด
อึ่งหนอ กบหนอ ข่อยว่าจั่งซี้
บ่ไปดอกเฒ่าอันนี้เอ้ย หลายกะซ่างมันเถาะ อันมื้ออื่นเช้าสิได้กินหยังกะซ่างมัน เดี๋ยวนี้มันคาศีลอยู่ เจ้าสิฝากศีลไว้จั่งใดเฒ่า
โอ้ย ศีลแปดโต พ่อเฒ่านี่ก็ได้ เจ้าสิแม่ข่อยนั่งก็นอนอึ่งหนอกบหนออยู่นี่ติ อันมันบ่ได้ดอก อันยุบหนอพองหนอนั่นน่ะ มีแต่มันสิเป็นกรรมที่มันให้ข่อยไปซะเนาะ
บัดถ้าหลวงพ่อลาวมาเลาะเบิ่ง คันถ้าลาวบ่เห็นเจ้า เฮ็ดจั่งใดสิข่อยตอบลาวว่าจั่งใดล่ะเฒ่า
ฮะ
บัดถ้าหลวงพ่อลาวมานั่นน่ะ
หลวงพ่อติ
เออ บัดถ้าลาวหูเมือพ้อบ่ขึ้นมาบ่เห็นเจ้า เพิ่นสิว่าจั่งใดสิเด้ บัดถ้าเพิ่นถามข่อยน่ะ ข่อยสิตอบว่าจั่งใดซั่นดอก
เอาจั่งซี้
เอาจั่งใดอีกบัดนี้
ข่อยสิออกมาคิดให้
เนี่ย
ตั๋วเพิ่น
เอา ก็ยังสิข่อยตั๋วหลวงพ่ออีกอยู่เนาะ
โอ้ย ตั๋วหน่อยเดียวนึง มันบ่พอแปดข้อดอก
สิข่อยตั๋วเพิ่นว่าจั่งใด
ว่าข่อยขึ้นไปเอามุ้ง มุ้งขาดมาสิ แล้วนอนควงแล้วบัดนี้ มุ้งเฮ็ดขาด มุ้งเขายองแล้วว่าจั่งซี้
เฒ่าห่าเอ้ย ห่วงนำเสียงกบเสียงเขียด ก็ยังสิมาแนะนำให้ข่อยตั๋วหลวงพ่ออีกอยู่ อันบ่ไปดอกเฒ่าเอ้ย อดหลับตาหลับคาบตานอนบ่ต้องไปดอก มื้ออื่นเช้ามันบ่ทันโดนดอก อีกจัก 3-4 ชั่วโมงมันก็แจ้งเท่านั้นล่ะเฒ่า
คันเจ้าบ่อันนั้นเจ้าก็จะสู่เว้า คันมื้ออื่นเช้าคันข่อยเข้าไปใต้แล้ว เจ้าอย่าไปกินนำข่อยเด้อ
เอา อาหารการกินมัน
อาศัยซ้ำนี่ก็บ่ได้ ผัวนี่ก็ได้ อาศัยซ้ำนี่บ่ได้ติ ศีลฝากแปดโตนึงก็น่ะ
อันของเจ้าแปดโต
เออ
ของข่อยอีกแปดโต มันจะบ่เป็น 16 พุ้นติเฒ่าอันนี้
มันบ่หนักดอก อันศีลข่อยรับนำหลวงพ่อจะได้ข่อยก็ตบใส่ผ้าเบี่ยงบ่ายไว้นี่ ข่อยเอาผ้าไว้นี่ วางบ่าไว้นี่ก็ได้ สุดตัวนี้มันสิยากหยัง ศีลแปด
อันเว้าจังเว้า เจ้าสิไปอีหลี หาบ่ฟังน่ะว่าติ
ข่อยสิไปอีหลีนี่ล่ะ
เฒ่าห่าเอ้ย ไปก็ไป
ไปก็เด้อ
ไปโลด
แล้วบัดนี้ นี่ละน้อยโยมน้อง ยายพานี่เข้าสู่บ้าน ท่ามกลางหมู่สายฝน เอาตนถึงยังเฮือน รถเมล์ป่านไว้ไข่ เอิ้นใส่ไผก็ยืนจอย ยืนคอยออกจนเมื่อย ฝนกะรินอยู่เรื่อย แสนสิเอิ้นกะบ่ขานแม่ใหญ่เอ้ย ยายกะเลยกล่าวต้านให้กูอยู่คนเดียว มันบ่เพียงแสวงหาสิ่งป่าทางนอกยังคอง ของถ้ากินน้ำด้วย กะเกินสวยบ่ได้ยอม มันบ่แล้วกันอีเฒ่าสิไปไต้วัดแต่งเองนะ เฒ่ากะจูมน้อเฟิง ฟิงบ่ชินห้ามน้อน้ำสิน ฟังแต่นางความกินรถลาวลืมปากคำโจ เฒ่ากะบายเอาของกับกับของใส่ซองเบียดใส่เสียงเขียดของตาจ้องว่าซองตัง ไปฮอดทางทั้งทงดอกลงหา จังแม่นได้เหนือตาอยากสิปานนั้น เฒ่ากะจะเอาได้หักขานั้นกะพองโยนใส่ของละกางไว้ดอกสาแซว เอาเนี่ย มึงสิเต้นไปไส เฮ้อ นี่เป็นยังมึงเห็นเจออีพาลีบ่ มึงจะคล้องรอบแต่เหอมื้อเช้า มึงจะต้องไปพบกับยอดมะขามอ่อน จะบอกให้ มึงหักขามันหักองใส่นี่ละ เนี่ย เป็นจังไดบ่ กอดคอกันตายน้อยแน่ละสิว่า อ้าว ตอนนั้นแม่เอ้ยแม่กะเลยอ่อนหอดไข่แก้วองค์เอกอมฤต มองลงมาเดี๋ยวเห็นอังพระองค์ดอกทรงหัวละปาเตโตยายเมียต่อพระเดชบ่คำทางทำปาณาติปาตองในมองเศร้าดอกเก้าสิน ปฏิบัติบ่ศีลเฮ็ดประมาททั้งหารกูสิไปทรมานให้แก่หวนกันนินบาง พระอินทร์ไปตันทางแปลงเป็นงูทาอยู่ เฒ่าพาเลยบ่ทันดู งูกะเลยตอดจอย เลยตายมวย ว่าอยู่นะเด้อ โอ้ย งูตอดข่อยแม่เอ้ย